คำว่า Art for Life and Living เนี่ย ที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องของแนวทาง ของการใช้ศิลปะนะ เป็นการระบุแนวทาง ว่า จะเป็นการใช้ศิลปะ ที่เห็นผลในระดับชีวิตของความเป็นอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นการ ทำที่ค่อนข้างเป็นความหมายที่ค่อนข้างที่จะซ้ำซ้อนนะดูคล้ายๆกับ ศิลปะแบบประยุกต์ศิลป์หรือศิลปะแบบเชิงพาณิชย์ศิลปะแบบที่ เป็นพาณิชย์ศิลป์เป็น commercial art อะไรพวกนั้นนะเพราะว่ามันเห็นผลเป็นรายได้นะเห็นผลเป็นอาชีพ แต่ทีนี้เนี่ยของที่นี่มันระบุชัดว่าเป็นศิลปะเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่เนี่ย ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า มันเป็นการฉีกมันเป็นการกระทำที่ฉีกกว่าปกติ เพราะที่นี่เนี่ยมันเป็นการใช้ศิลปะเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่โดยศิลปะตัวที่เราใช้เนี่ยเป็นศิลปะแบบ Pure Art หรือเป็นศิลปะบริสุทธิ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อนำเอาศิลปะบริสุทธิ์เนี่ย มาใช้อ่ะ เพื่อให้เห็นผลในระดับชีวิตของและความเป็นอยู่เนี่ยมันจึงต้องระบุแนวทางไว้อย่างชัดเจนว่าเป็น Art for Life and Living เพื่อทำให้ เห็นแนวทาง ว่ามันจะฉีก จากความเป็น Pure Art ที่ มีปกติมีมาบนโลกอ่ะ โดยปกติเนี่ยโลกจะใช้ Pure Art นะใน อดีตที่ผ่านมานะคะ ในรูปแบบก็คือ ผู้ที่เสพ Pure Art ในระดับชีวิตและความเป็นอยู่จริงๆอ่ะ จะมีอยู่แค่สองฝ่ายนะสองสามฝ่ายนะก็คือ หรือจริงๆแล้วพูดถ้าพูดตรงประเด็นเลยมันก็คือมันก็มีอยู่แค่ฝ่ายเดียวก็คือศิลปินนั่นแหละ ที่ได้เสพ Pure Art ในระดับชีวิตและความเป็นอยู่ในระดับจิตวิญญาณ คือเป็น Pure Art จริงๆอ่ะ แล้วมันเข้าถึงระดับชีวิตและความเป็นอยู่โดยการยกระดับจิตวิญญาณของศิลปินผู้นั้นน่ะ แต่ในตัวของคนอื่นๆเนี่ย ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของ Pure Art ในแบบที่เป็น Pure Art เพื่อ ยกระดับชีวิตและความเป็นอยู่ของตัวเองเลย แต่เป็นการนำเอา Pure Art เนี่ยไปสร้าง กระแสในลักษณะที่ทำให้มันเกิดการขายเกิดรายได้เกิดการขายดังนั้นผู้รับประโยชน์ตรงนี้เนี่ยอย่างเช่นเป็นโบรกเป็นตัวกลาง แกลเลอรี่ต่างๆหรือเป็นตัวกลางในการขายและอีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ซื้อก็จะซื้อในลักษณะ ของการเก็บสะสมเป็น collector ผู้ซื้อบางคนก็หรือผู้เสพหรือผู้ตัวกลางบางคนเนี้ยก็อาจจะทำตรงเนี้ย ทั้งเรื่องเงินด้วยแล้วก็ทั้งเพื่อยกระดับจิตวิญญาณตัวเองด้วยก็ได้นะเป็นการผ่านการเสพนะฮะ ผ่านการเสพแต่ศิลปินเนี่ยได้รับตรงๆคือเป็น Pure Art ผ่านการ กระทำเข้าไป ออกมาจากตัวเองเลยกระทำโดยออกมาจากตัวเองแล้วก็คลีนตัวเองด้วยแล้วก็ยกระดับตัวเองขึ้นมา แล้วก็ปล่อยมันออกไปขาย คือเป็นทั้งอาชีพและการ ยกระดับไปพร้อมกัน ดังนั้นเนี่ย จึงพูดได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการใช้ Pure Art ในแบบ เป็นที่เป็นศิลปะเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่เนี่ยในแบบที่เป็น Pure Art จริงๆอ่ะ ตรงตามชื่อมันเนี่ยตรงตามลักษณะมันเนี่ยก็แค่ศิลปินเป็นผู้ใช้ฝ่ายเดียวหรือผู้เสพงานศิลปะที่เสพในลักษณะยกระดับจิตวิญญาณตัวเองนะ เท่านั้นนะ ทีนี้เมื่ออยู่ๆเนี่ยที่เนี่ยอยู่ๆก็ทำโปรเจกต์ขึ้นมาว่าเป็น เราระบุแนวทางว่าเราจะเอา Pure Art เนี่ยมาทำเป็น Art